สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับท่านพี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมแล้วก็รับฟังในส่วนของรายการตัฟซีรุลกุรอานในวันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ทำให้ผมเองแล้วก็พี่น้องแล้วก็พวกเราทุกๆคนที่ติดตามรับชมแล้วก็รับฟังรายการอยู่ในขณะนี้นะครับเราได้กลับมาพบแล้วก็พูดคุยก็เรียนรู้กันในสิ่งต่างๆที่เป็นพระราชดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกกับท่านพี่น้องว่าเราจะต้องสำเนียกและขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในสิ่งที่เป็นความโปรดปรานตรงนี้ให้มากๆนะครับในตัฟซีรอัลกุรอานนะครับเราก็อยู่กันในซูเราะห์อัลมุลก์นะครับซึ่งในครั้งที่แล้วเราได้เริ่มต้นในส่วนของโองการที่สิบห้าของซูเราะห์อัลมุลก์นะครับวันนี้เราก็จะมาต่อเนื่องกันนะครับครั้งที่แล้วเราได้นะครับหลักเกณฑ์คำศัพท์ทางด้านภาษาที่อยู่ในอายะห์อัลกุรอานโองการนี้จากบรรดานักวิชาการที่เขามีความเชี่ยวชาญเป็นปราชญ์นะครับเป็นเป็น เขาเรียกว่าลูกวีนะครับเป็นนักภาษาที่ จะใช้ความรู้ของพวกเขาเหล่านั้นในการที่จะมาทำการอธิบายอัลกุรอานนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยนะครับซึ่งพี่น้องต้องเข้าใจแบบนี้ว่านักวิชาการนะครับที่เป็นมุฟัสซิรีนหรือว่านักวิชาการที่เป็นปราชญ์ทางด้านการอธิบายอัลกุรอานเนี่ยเขามีความรู้นะครับในหลายๆศาสตร์ด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องราวของภาษาศาสตร์นะครับในเรื่องราวของ นิติศาสตร์นะครับแล้วก็ในเรื่องราวของสิ่งต่างๆที่เป็นความรู้ความเข้าใจและการจดจำนะครับในอายะห์อัลกุรอานและก็หะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในครั้งที่แล้วนะครับเราได้เรียนรู้กันไปกับอายะห์อัลกุรอานโองการที่สิบห้าของซูเราะห์อัลมุลก์นะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับวัลลซีญะอะละฮุวัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎะซะลูลันฟัมชูฟีมานากิบิฮาวะอิลัยฮินนุชูร อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวนะครับเรานะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพระองค์ได้ทรงบอกนะว่าพระองค์นั้นทรงทำให้ผืนแผ่นดินนะครับผืนปฐพีบนโลกใบนี้เป็นที่ราบเรียบสำหรับพวกเจ้าทั้งหลายสำหรับบรรดามวลมนุษยชาติทั้งหลายเพื่อที่จะให้สู่เจ้าทั้งหลายนั้นได้เดินไปบนแผ่นดินอย่างสะดวกสบายได้สัญจรไปบนแผ่นดินอย่างสะดวกสบายนะครับตรงนี้เองนะเราก็ได้รับความหมายโดยสรุปนะครับซึ่งเป็นการให้ความหมายนะครับภาษาไทยไปแล้วนะครับส่วนในวันนี้เราก็จะมาดูนะครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ได้ทรงกล่าวนะครับในซูเราะห์นี้นะครับในโองการที่สิบห้าที่เราได้พูดคุยกันไปนะครับฮุวัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎะซะลูลันฟัมชูฟิฟัมชูฟีมานากิบิฮาวะกุลูมิรริซกินะครับคือในโองการนี้มีความเกี่ยวพันนะครับมีความต่อเนื่องกับโองการที่แล้วอย่างที่ผมได้บอกไปครั้งที่แล้วนะครับว่าโองการในกลุ่มอายะห์เนี่ยตั้งแต่สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเป็นกลุ่มโองการที่บรรดานักวิชาการเขาอธิบายเอาไว้เป็นเรื่องเดียวกันเป็นหมวดเดียวกันนะครับดังนั้นสิ่งที่เป็นความต่อเนื่องหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอายะห์นี้กับอายะห์ก่อนหน้านี้ก็คือสิ่งที่นักวิชาการได้กล่าวเอาไว้ก็คือลัมมาดอรบัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาละฮุมบิคัลกิอันฟุซิฮิมดาลีลันอะลาอิลมิฮิดาอัดดาลิ อัดดาลิอะลาวะฮดานิยะติฮิชาฟะอะฮูบิดาลีลิคัลกิลอัรดิอัลลตีอัลลตีฮุมอะลัยฮามะอัล มะอัลมันนะติมะอัลมินนะติบิอันนะฮูคอละกะฮาไฮอะตันนะไฮยิอะตันละฮุมซอลิฮะตันลิลลิล ไซริ ลิสไซริฟีฮามุขมุคริจตัน มุคริจตันลิอารซากิฮิมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวโองการนี้ซึ่งเป็นโองการที่มีความต่อเนื่องนะครับที่บรรดานักวิชาการเขาได้พยายามอธิบายนะครับบอกว่าในโองการนี้กับโองการที่สิบสี่ของ ซูเราะห์อัลมุลก์นะครับเป็นองค์ความที่โองการที่มีความต่อเนื่องและมีความสัมพันธ์กันนะครับบอกว่ายังไงลัมมาดอรบัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงมหาบริสุทธิ์นั้นนะครับได้ ผู้ทรงมหาบริสุทธิ์นั้นได้นำเสนอได้ตีแผ่นะครับคำว่าดอรบะแปลว่านำเสนอหรือว่าตีแผ่ก็ได้นะครับการสร้างนะครับตัวของพวกเขาตัวของมนุษย์เนี่ยแหละครับมนุษย์มนาเนี่ยแหละครับที่เราทราบกันดีนะครับซึ่งนั่นก็เป็นหลักฐานนะครับว่ามนุษย์นั้นก็จะต้องพินิจพิจารณานะครับตัวของพวกเขาเองเพราะตัวเองเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะเป็นสิ่งถูกสร้างที่น่าจะต้องพิจารณานะครับถึงเดชานุภาพการมีอยู่จริงของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอัดดาลิ อาลาวะฮดานิยะติฮีซึ่งแน่นอนแหละคนที่พินิจพิจารณาสิ่งต่างๆในตัวของเขาเนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าแน่นอนละตัวของเราเนี่ยถ้ามันไม่มีผู้สร้างนะมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้นะครับหูตาจมูกปากนิ้วลายนิ้วมือเส้นผมทั้งหมดทั้งมวลนั้นเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าสุดยอดแห่งดีไซน์นะครับเป็นสุดยอดแห่งดีไซน์ซึ่งมันจะออกมาแบบนี้ได้อย่างไรตามธรรมชาติเนี่ยพี่น้องครับมันจะออกมาเหมือนกันได้อย่างไรมันจะออกมาในรูปแบบที่มนุษย์ทุกคนต้องมีมนุษย์ทุกคนต้องมีอะไรมีหูมีตามีจมูกมีปากมีลายนิ้วมือนะครับอันนี้คือบล็อกที่เป็นเป็นบล็อกที่เขาเรียกเป็นเป็นมาตรฐานแล้วก็เป็นพื้นฐานมนุษย์ต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้มีอะไรอีกครับมีสติสัมปชัญญะนี่คือมนุษย์นะครับนี่คือมนุษย์ที่จะต้องมีวาญิบสำหรับมนุษย์เลยต้องมีลายนิ้วมือนะครับแต่มันน่าแปลกพี่น้องไอ้ความมีของเราเนี่ยลายนิ้วมือของผมกับลายนิ้วมือของคนทั้งโลกไม่เหมือนกันไม่ซ้ำกันทั้งทั้งที่เรามีลายนิ้วมือเหมือนกันเห็นไหมครับนะโครโมโซมของพวกเราไม่เหมือนกันทั้งทั้งที่มนุษย์ทุกคนมีโครโมโซม ดี เอ็น เอ ของเรานะครับสามารถตรวจสอบกันได้นะเหมือนกันว่าใครมาจากเผ่าพันธุ์ใดวงวานใดว่านเครือใดก็ตามตรวจสอบกันได้ด้วยกับการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ หรือตรวจเลือดนั่นเองดังนั้นพี่น้องครับนี่แหละจึงเป็นความสุดยอดที่หากว่าเรานะพิจารณานะครับพยายามใคร่ครวญพยายามดูสิ่งต่างๆเหล่านี้สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาเนี่ยไม่ต้องไปดูไกลบางทีไปมองภูเขาลำเนาไพรมันก็อาจจะได้แหละครับพี่น้องแต่พี่น้องอย่าลืมตัวของเรานี่แหละนะครับนะลัมมาดะรบัลลอฮุซุบฮานะฮูละฮุมบิคัลกิอัลฟุซิฮิมดะลีลันอะลาอิลมิฮิทั้งหมดเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตีแผ่ด้วยกับการบ่งบอกถึงเดชานุภาพความรอบรู้ของพระองค์ในการมีอยู่จริงเพียงหนึ่งเดียวสำหรับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาชาฟะอะฮูบิดะลีลิคัลกิลอัรดิลละตีฮุมอะลัยฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงครับอันเนี้ยนะครับพระองค์ได้ทรงสนับสนุนนะครับด้วยกับนำการนำเสนอหลักฐานต่างๆเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นนะครับ นะครับได้รู้ได้เข้าใจว่าพระองค์ทรงสร้างพวกเขามาและพวกเขาเองก็อยู่ในหนึ่งจากบรรดาสิ่งถูกสร้างนะครับมะอะอัลมินนะติบิอันนะฮูคอละกอฮาฮัยยิอะตันละฮุมซอลิฮะตันลิสไซริฟีฮามุคริจาตันลิอารซากิฮิมนะครับและนักวิชาการเขาก็บอกว่านะพร้อมทั้งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ไม่ใช่สร้างอย่างเดียวนะไม่ได้ประดิษฐ์ท่านมาอย่างเดียวนะพระองค์ก็ทรงให้ความโปรดปรานให้ความเมตตาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นก็ทำให้โลกเนี่ยเป็นที่สะดวกสบายนะครับในการที่จะสัญจรแล้วก็เป็นที่ที่เหมาะสมกับการที่จะให้มนุษย์ทุกๆคนบนโลกใบนี้ได้อาศัยอยู่บนโลกใบนี้อย่างเหมาะสมนะครับสร้างอาหารไว้ให้พวกเขาสร้างเสบียงต่างๆปัจจัยยังชีพต่างๆเอาไว้ให้พวกเขาได้ใช้ ได้บริโภคนะครับดังนั้นตรงนี้แหละอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงกล่าวว่าฮุวัลลซีญะอะละ ฮุวัลลซีญะอะละละกุมุลวะฮุวัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎอซะลูลันนะครับนักวิชาการมุฟัสซิรีนอธิบายอายะห์นี้บอกว่ายังไงพี่น้องครับ นะอันนี้เขาเรียกว่าตัฟซีรุลอายาตนะครับก็คืออธิบายอายะห์นี้นะครับเป็นการเฉพาะสำหรับโองการนี้เลยนักวิชาการบอกว่าในอายะห์นี้นะครับไอก็คือวัลลซีญะอะละละกุมุลอัรฎอมุซัลละละตันนะครับมุวัตตะอะตัน บิไฮซุตะตะมักกะนูนะมินัลอินกิมินัลอินติฟาอิบิฮาโอ้โหพี่น้องครับสุดยอดเลยนะเขาบอกว่ายังไงนะครับในอายะห์นี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกพระองค์ทรงสร้างแผ่นดินให้กับมนุษย์นั้นมีความนอบน้อมนะครับเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้นได้เดินสะดวกนะครับแล้วก็ให้ พวกท่านทั้งหลายนั้น ใช้ประโยชน์นะนะครับอยู่อาศัยและเอาประโยชน์จากพื้นแผ่นดินอัลลอฮฺอักบัรนี่พี่น้องครับ ถ้าไม่ใช่ผู้สร้างเนี่ยผมถามจริงๆพี่น้องใครจะพูดได้แบบเนี้ย นะครับใครจะพูดได้นี่คือผู้สร้างพูดนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าพระองค์คือผู้ทรงทำให้แผ่นดินนั้นมันมีความนุ่มนวลมีความราบเรียบมีความนอบน้อมนะคนก็ต้องเดินบนหน้าแผ่นดินเนี่ยเดินด้วยกับความนอบน้อมไม่ใช่ยิงยโสพยองจองหองไม่ใช่นะครับขนาดแผ่นดินเนี่ยมันยังโอบอุ้มเขาเรียกอะไร รอยเท้าของพวกเรานะครับในทุกวี่ทุกวันกี่พันปีกี่หมื่นปีมาแล้วตั้งแต่มนุษย์ในยุคของท่านนบีอาดัมอะลัยฮิสสลามจวบจนมนุษย์มนุษย์คนสุดท้ายของโลกใบนี้เนี่ยพี่น้องแล้วเหตุอันใดเล่าที่พวกเรานั้นจะต้องเดินแบบพยิงพยองเดินในหน้าแผ่นดินนี้เหมือนกับว่าเราเนี่ยอย่างกับเครื่องบินเจ็ตนะครับเดินโอ้โหกลางปีกนี่คนเดินสวนตกทางอ่ะพี่น้องครับดังนั้นบอกกับท่านพี่น้องนะเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกพระองค์ทรงทำให้พื้นแผ่นดินพื้นปฐพีนั้นเป็นที่ราบเรียบเป็นที่นุ่มนวลให้ง่ายกับการสะดวกการสัญจรนะครับให้ง่ายกับการสะดวกในการสัญจรไปมานี่พี่น้องครับอัลลอฮ์ทำให้พื้นแผ่นดินเนี่ยขนาดนี้เลยบอกถึงขนาดนี้เลยนะครับแล้วก็ทำให้พื้นแผ่นดินนั้นมีประโยชน์มากมายหลายต่อหลายประการที่บรรดามวลมนุษยชาตินั้นจะได้เอาประโยชน์จากพื้นแผ่นดินนี้ไปทำประโยชน์ให้กับตัวเองนะครับบางคนก็ทำประโยชน์ให้กับตัวเองเลยนะครับไม่ทำให้ใครเลยไม่ทำให้สังคมไม่คิดจะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีหนำซ้ำยังประกาศตัวอีกนะว่าของของฉันฉันทำมาฉันหากินเองนะฉันทำมาเองกับไม้กับมือทำมาด้วยกับอะไรสองมือสองตีนนี่คือคำพูดของคนที่มีความหยิ่งยโสโอหังนะครับไม่ถูกเลยดังนั้นพี่น้องครับนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้สิ่งต่างๆเหล่านี้กับพวกเราเนี่ยพระองค์ก็ทรงบอกชัดเจนเลยมินัลอินติฟาอิบิฮาไปเอาประโยชน์จากพื้นแผ่นดินไปทำประโยชน์ล่ะจากพื้นแผ่นดินทำอะไรบ้างล่ะอัลลอฮ์พี่น้องครับพี่น้องออกไปเปิดประตูดูหน้าบ้านสิ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าให้มนุษย์เนี่ยเอาประโยชน์จากผืนแผ่นดินเราได้ประโยชน์อะไรบ้างจากผืนแผ่นดินเปิดประตูไปดูหน้าบ้านเลยครับดูหลังบ้านของท่านพี่น้องก็ได้เปิดหน้าต่างดูสิครับว่าสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มันออกและมันงอกเงยมาจากผืนแผ่นดินเนี่ยอัลลอฮุอักบัรกะบีรอวัลฮัมดุลิลลาฮิกะซีรอพี่น้องครับนี่คือความโปรดปรานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยที่พระผู้สร้างได้บอกกับพวกเราให้พวกเราได้รู้นะครับบิลวะตะอิอะลัยฮาและพระองค์ก็ได้ทรงบอกนะครับว่า พระองค์ทรงทำให้มันนั้นเป็นนะครับเป็นที่สะดวกง่ายดายนะครับแล้วก็เป็นที่สัญจรวัลมัชยิฟาวกอฮาอิลาฆอยริซาลิกะนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ไม่ใช่เหรอเราทำให้ผืนแผ่นดินเนี่ยมันเป็นที่ราบเรียบและก็สะดวกสบายง่ายดายกับการสัญจรไปสัญจรมาสำหรับผู้ที่ต้องการจะสัญจรมันนะครับนะคนจะเดินก็ได้คนจะขับรถนะครับเรือขับอะไรก็แล้วแต่ก็จะผ่านแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสมอไปวะลัมยะญะอัลฮามุสมุสตัดอะบะตันมุตมุสตัสบะอะตัน นะครับมุสตัสอาบะตันนะครับขอมาอัฟนะครับมุสตัสอาบะตันมุสตัสอาบะตันนะครับแปลว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ทรงทำให้มันนั้นมีความยากลำบากแต่อย่างใดมุม ว่ามุมตีนะอาตันนะครับพระองค์ไม่ได้กีดกันพระองค์ไม่ได้ขวางทางไม่ได้ทำให้มันลำบากยากเข็ญสักแค่ไหนเลยพระองค์ทรงปล่อยให้มนุษย์นั้นได้ใช้ประโยชน์จากผืนแผ่นดินเพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าพระองค์ทรงทำให้มันง่ายดายและก็สะดวกในการที่พวกท่านจะหาประโยชน์จากมันอาลามันอาราดะซาลิกะมินฮาแล้วก็ใครก็ตามที่เขามีความต้องการนะเช่นนั้นนะนะครับจากแผ่นดินมีความต้องการอะไรอ่ะจะสัญจรก็ไปเกลี่ยนะครับไปทำให้มันราบเรียบให้ดียิ่งขึ้นนะไปตัดถนนไปทำให้มันเป็นทางเดินไปทำให้มันเป็นที่สัญจรไปมาแล้วก็ใครที่ต้องการอยากจะทำให้ผืนแผ่นดินของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสถานที่ในการทำการเกษตรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ก็บอกเอาไว้ว่าให้ไป แสวงหาให้ไปขวนขวายให้ไปหาประโยชน์จากผืนแผ่นดินที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาดังนั้นพี่น้องครับอันนี้อยู่ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตะบารีนะครับท่านก็ได้อธิบายเอาไว้ในตัฟซีรของอิหม่ามกุรตุบีนะครับได้อธิบายเอาไว้ในยุคที่สิบแปดหน้าที่สองร้อยสิบสี่ สองร้อยสิบห้าแล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุกะซีรยุคที่แปดหน้าที่ เจ็ดร้อย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับในนะครับ ในเล่มที่แปดนะครับ หน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเอาพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้แบบนี้เนี่ยเป็นการบ่งบอกให้รู้ว่านี่คือเดชานุภาพคือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้มอบให้กับมนุษย์ดังนั้นคำว่า ประโยคที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำให้พวกท่านทั้งหลายได้สัญจรได้เดินไปบนหน้าแผ่นดินนี้นะครับด้วยกับความราบเรียบด้วยกับความนุ่มนวลด้วยกับความสะดวกง่ายดายนั่นเป็นก็สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เตรียมเอาไว้ให้กับพวกท่านนะให้กับมนุษย์นะใครที่เป็นมนุษย์ต้องใช้สติใช้สัมปชัญญะในการพินิจพิจารณาต่อไปนะครับส่วนในวรรคหลังบอกว่ายังไงฟัมชูฟีมานากิบิฮา คำว่าฟัมชูฟีมานากิบิฮา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับบอกว่าในคำนี้ฟัมชูฟีมานากิบิฮาก็คือฟะดังนั้นสู่เจ้าทั้งหลายจงอิมชูนะครับแปลว่าจงเดินนะฟีมานากิบิฮาตามขอบเขตนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเอาไว้นะครับตรงนี้หมายถึงอะไรอายุฟัมชูฟีจาวานิบิฮาวานาวาฮีฮาวะซาฟิรูไฮซุชิตุมมินันอักตอริฮาลิตอลบิริซกิวัลมาซาวัลมากาซิบีนะครับเขาบอกว่านั่นก็คือการเดินไปตามข้างทางนะครับหรือในเขตพื้นที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจาวานิบิฮาวานาวาฮีฮานะครับ ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดเขตเอาไว้เดินทางไปโดยนะครับทางใดก็ตามพี่น้องนะครับก็บอกว่าเดินทางไปทางใดก็ตามวะซาฟิรุไฮซุชิตุมที่สู่เจ้าทั้งหลายมีความประสงค์ที่พวกท่านทั้งหลายมีความประสงค์มินอักตอริฮาลิตอลบิริซกิวัลมากาวัลมากาซิบีนะไปนะครับเพื่อที่จะแสวงหามีความปรารถนานะครับในเขตพื้นที่นั้นๆเพื่อที่จะไปแสวงหาสิ่งต่างๆที่เป็นปัจจัยยังชีพในการดำรงชีวิตนะครับตรงนี้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวเอาไว้นะครับนักวิชาการมุฟัสซิรีนท่านอิบนุจาริดอัตตบารีก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับใน เล่มที่ยี่สิบสามนะครับหรือว่ายุสที่ยี่สิบสามหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าในตัฟซีรของอิบนุกะซีรในเล่มที่แปดหรือว่ายุสที่แปดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับแล้วก็ในตัฟซีรของอัสซะดีในหน้าที่แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอิหม่ามกุรตุบีก็ได้กล่าวเอาไว้เช่นเดียวกันเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะครับจากการตัฟซีรของท่านอิหม่ามกุรตุบีบอกว่ายังไงฮุวะอัมรุนอิบาฮะตินฮุวะอัมรุอิบาฮะตินวะฟีฮิ อิซฮารุอัลอิมตินานนะครับอันนี้ท่านอิหม่ามอัลกุรตุบีก็ได้อธิบายเอาไว้ในตัฟซีรของท่านบอกว่าเพิ่มเติมนะครับบอกว่า สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเนี่ยฟัมชูฟีมานากิบิฮาเนี่ยฮุวะอัมรุบิอิบาอิบาฮะตินเนี่ยเป็นเรื่องราวที่เป็นกิจกรรมหรือเป็นเรื่องราวที่ได้รับการอนุญาตจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่แสดงถึงอะไรครับวะฟีฮิอิซฮารุลอิมตินานนะครับซึ่งเพื่อที่จะให้เป็นการแสดงการขอบคุณนะครับแสดงถึงความขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมื่อรู้แล้วเมื่อเราเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้แผ่นดินราบเรียบให้เราได้ใช้ประโยชน์หรือให้เราได้นำประโยชน์จากมันมาใช้นะครับนั่นก็คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพยายามให้ความขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอันนี้ก็อยู่ในตัฟซีรอัลกุรตุบีนะครับเล่มที่สิบแปดหน้าที่ยุสที่สิบแปดหน้าที่สองร้ ร้อยสิบห้า นะครับอันนี้นะครับคือสิ่งหนึ่งและนักวิชาการอีกหลายๆท่านก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับแต่ว่าผมต้องขออนุญาตนะครับนะเขาเรียกว่าอะไรครับ ยกยอดนะครับยกยอดไปแล้วกันเพราะว่าอันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วส่วนนะครับวะกูลูมิริสกีวะกูลูมิริสกีนี่ก็คือวะกูลูมิริสกิลลาฮิอัลฮาลาลิลลาซีเอาดะอะเอาดะอะฮูนะครับฟีฮาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ามันก็คือนะครับจงดื่มจงกินจงบริโภคตรงนี้นักวิชาการบอกไอ้นะครับวะกูลูจงกินจงดื่มนะมินริสกิลลาจากไปปัจจัยยังชีพที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงประทานให้มานะครับอัลฮาลาลีที่อนุมัติด้วยนะไม่ใช่สิ่งที่ประทานให้มาเนี่ยอัลลอฮฺประทานให้ทั้งหมดแหละครับเพียงแต่ว่ามีสิ่งที่พระองค์ประทานให้มาแล้วอนุมัติให้ทานอนุมัติให้บริโภคนะครับหรือไม่ตรงนี้อีกประเด็นหนึ่งนะครับอัลลอซีเอาดะอาฮาซึ่งนะครับตรงนี้แหละครับเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยประทานมาให้แล้วเนี่ยอัลลอฮฺก็จะได้ทรง นำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วก็บอกนะครับให้ได้ใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับในสิ่งที่ถูกต้องสิ่งไหนที่ใช้ประโยชน์จากมันแล้วมันไม่ถูกต้องอันนี้ก็ต้องเราก็ต้องพยายามนะครับในการที่จะออกห่างนะครับว่าอักดะรกุมอาลาอิคราจิฮิมินฮานะครับแล้วก็อันนี้เองนะครับพี่ที่บรรดานักวิชาการเขาบอกแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกข้าก็ได้ทำการนะให้นะพวกคุณทั้งหลายเนี่ยเอาออกจากมันนะครับก็คือใช้ประโยชน์จากมันจากไหนอ่ะจากผืนแผ่นดินนั่นเองมีริสกีปัจจัยยังชีพอะไรก็แล้วแต่เยอะแยะมากมายพี่น้องครับนั่งนับกันไม่ไหวเลยก็ว่าได้อันนี้ก็อยู่ในคำอธิบายในตัฟซีรของท่านมะกอติลอิบนิสุไลมานนะครับในเล่มที่สี่หน้าที่สามร้อยเก้าสิบเอ็ดแล้วก็ในตัฟซีรของอิบนุญะรีรนะครับเล่มที่ยี่สิบสามหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าในตัฟซีรของอัลกุรตุบียุคที่สิบแปดหน้าที่สองร้อยสิบห้านะครับแล้วก็อันนี้คือสิ่งที่นักวิชาการได้อธิบายส่วนวรรคหลังว่าอิลัยฮินนุชูดนักวิชาการอธิบายอีกเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เราก็น่าจะเข้าใจความหมายกันได้แล้วบ้างพอพอสังเขปนะครับนะไอวะอิลัลลอฮิวะฮดะฮูลาอิลา กอยริฮีอัลมารจิอุบะดะเมาติกุมนะครับนักวิชาการก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับในตัฟซีรหลายๆเล่มด้วยกันนะครับก็จะพูดแล้วก็อธิบายในทำนองเดียวกันเลยนะครับไม่ได้แตกต่างกันมากมายเท่าไหร่ในอิบนุกะซีรรอฮิมะฮุลลอฮ์ก็ได้กล่าวเอาไว้อายุอัลมารจิอุยอมัลกิยามะก็คือที่กลับไปในวันกิยามะห์ส่วนนักวิชาการท่านอื่นบอกว่าอายุวะอิลัลลอฮิวะฮดะฮูลาอิลากอยริฮิอัลมารจิอุบะดะเมาติกุมหลังจากที่สู่เจ้าทั้งหลายตายไปแล้วเนี่ยที่กลับไปก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวเท่านั้นไม่มีที่อื่นอีกแล้วนะครับฟา ตะบะอะซูฟาตะบะอะซูนะมินกุบูริกุมยะมัลกิยามะติลิญะซาอิอะลาอะมาลิกุมแล้วก็จะต้องถูกฟื้นคืนชีพขึ้นมาจากหลุมศพของพวกท่านทั้งหลายแล้วก็ เพื่อที่จะไปทำการรับรางวัลการงานที่ดีของพวกท่านทั้งหลายนั่นเองอันนี้ก็เป็นคำอธิบายในตัฟซีรของอิบนุญะรีรอัตตะบารีนะครับอยู่ที่ยี่สิบสามหน้าที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วก็ในตัฟซีรของอัลกุรตุบีตัฟซีรของอิบนุกะซีรนะครับเช่นเดียวกันนะครับยุคที่แปดเล่มที่แปดหน้าที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะครับดังนั้นนี่แหละพี่น้องครับจึงบอกกับท่านพี่น้องว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามาเนี่ยพี่น้องครับเราจึงจำเป็นจะต้องขอบคุณนะรู้จักในกรุณาธิคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนี่คือสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราได้เป็นที่รักยิ่งณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับยะกูลุลลอฮุตะอาลามุบีมุบัยยินันฮุสนะอากิบะติลมุมินีนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ชี้แจงได้แถลงไขถึงสิ่งต่างๆที่เป็นผลดีนะครับขึ้นอยู่กับบรรดาบุคคลที่ประพฤติดีนะครับอินนัลลซีนะยะคอฟูนะร็อบบะฮุมและบรรดาผู้ที่ซึ่งเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้ทรงเป็นพระผู้อภิบาลของพวกเขาเนี่ยนะครับเขาก็จะได้รับผลดีนะครับแจกแจงอัลลอฮ์บอกไว้แล้วนะครับแล้วก็อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้ในอายะฮ์กุรอานองค์การนี้นะวัลฮาลาลุอันนะฮุมลัมยะเรานะครับสิ่งต่างๆที่เป็นที่อนุมัตินะที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มอบให้กับพวกเขาเหล่านั้นนะครับก็มีอยู่แล้วอัลลอฮ์ก็แจกแจงเอาไว้นะครับบอกว่าอะไรที่ได้อะไรที่ไม่ได้นะครับว่ายุติอูนะฮูวะยะตุรุกูนะวะยะตุรุกูนะมะซียะตะฮู อัตตาฟี ข้อ ฮัตตาฟีคอลาวาตี ฮุมมักฟิเราะตุนวะซาวาบุนอาซีมุนนะครับตรงนี้เองเขาบอกว่าแต่ถ้าว่าใครที่เชื่อฟังเขาก็จะได้รับภาคผลและบุญได้รับการตอบแทนนะส่วนใครก็ตามที่ฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับเขาก็จะได้รับการลงโทษอันยิ่งใหญ่นะครับอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เป็น เรียกได้ว่าเป็นผลนะครับผลทุกๆการกระทำเนี่ยกรรมก็คือผลลัพธ์แห่งการกระทำนั่นเองอันนี้สำคัญเลยพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกสิ่งต่างๆมากมายหลายประการนะครับอนุมัติไม่อนุมัติอนุญาตไม่อนุญาตเรานะครับเรียนรู้ศึกษาก็ต้องปฏิบัติตามนั้นเพราะนี่คือ คำสั่งของพระผู้เป็นเจ้าพระผู้ทรงสร้างโลกผู้ทรงประกาศสิทธิ์นะครับถึงอำนาจและก็เดชานุภาพถึงความเป็นเจ้าของของโลกใบนี้ดังนั้นพี่น้องครับอินชาอัลลอฮ์ในครั้งต่อไปเราจะได้มาพูดคุยกันในสุเราะตุลมุลก์ในโองการที่สิบหกกันนะครับส่วนจะมีเนื้อหามีสาระเป็นอย่างไรก็อยากที่จะให้พี่น้องได้ติดตามกันต่อเนื่องไปนะครับวันนี้จากลากับท่านพี่น้องด้วยกับเวลาเพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลิยุตเตาฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ ส สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน